สวัสดีกันด้วยนะทุกคน สวัสดี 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 อ่าฮะ รอคนดูเข้ามาก่อนเนาะเออ รอกันต่อไปฮะ โอเค เปลี่ยนเป็นหน้าเกมเลยดีกว่า อ่าฮะโอเค ปึ๊บ รอกันสักพักนะฮะ คือเนื่องจากก็เพิ่งเริ่ม stream เย่ สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะ สวัสดี สวัสดี โอเค ในช่วงปิดเทอมก็นะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยได้ stream สักเท่าไหร่เนาะเออ ก็กลับมา stream เล็กๆน้อยๆนะ เออ ก็ที่ไม่ได้ stream เพราะเนื่องจาก ไม่ว่างนั่นเองเนาะ ไม่ว่าง อยู่ อ่าฮะ รอคนดูกันไปก่อนนะคนดูยังไม่เข้ามากันนะฮะ รอ นะ อือฮึ สามารถพิมพ์อะไรได้นะ พิมพ์ได้หมดนะ อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์นะ จะได้แบบ สื่อสารกันได้นะ เออ จะได้แบบไม่เงียบเหงา โอเค เพราะตอนนี้พี่ก็อยู่บ้านอยู่คนเดียว <laughs> ฮ่าฮ่า โอเค รอกันไปฮะ วันนี้อาจจะแปลกหน่อยฮะ stream แบบเช้าอยู่พอสมควร stream ตอนเก้าโมงเนาะ อืม ใครที่เข้ามาใหม่นะก็อย่าลืม ไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกัน เล็กๆน้อยๆนะเออ จะได้ไม่พลาดการ stream ที่ ไม่ค่อยจะลง ถี่สักเท่าไหร่เนาะคือเนื่องจากไม่ว่างนะเออก็ติดตามไว้นะเพื่อแบบ เออมีคลิปลงอะไรแบบนี้เพราะคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนาะ เออ โอเค อย่ารอช้าดีกว่าเรามาเล่นกันเลยดีกว่า เอาเป็น Murder แล้วกันนะ ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าเซ็กซี่นะ มันคนเล่นน้อยก็ไม่รู้นะ ปกติก็พันกว่าคนไม่ใช่เหรออันนี้แบบห้าร้อยอะไรแบบนี้ไง เออใครก็สามารถเล่นได้นะ เอ็ม ซี สิบสี่ ดอท เน็ต ฮะ เออไม่ได้โปรโมทนะก็แบบนะ เป็นเซิร์ฟเดียวที่ ทุกคนสามารถเล่นได้และทุกคนที่ รู้จักนะ อ่า อ่ามันบอกว่า เออ สรุปคือพี่หลุด โอเค อ่าเข้าเซิร์ฟใหม่แป๊บ อยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ข้างใดโอเคกำลังเข้าฮะ โอเค อ่ะฮะ เข้า Murder กันอีกรอบฮะ Murder ใส่ไข่ Murder อย่ากระตุกสิแหม โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าฮะอย่ารอช้า อ่าเข้าไป อ่าด่านเมลเทนนะฮะ ก็คนกำลังทยอยเข้ามาเนาะ อ่าเข้ามากัน เรื่อย ปึ๊บปึ๊บ เอาเห็นไหมตรงฮะ ว้าว สตาร์ทกำลังเกมจะเริ่มจะเริ่มนะเออโอเคได้เป็น Detective ฮะเป็น Detective ที่แบบ ไม่ค่อยทำอะไรสักทำประโยชน์สักเท่าไหร่เนาะเออ ก็แบบเดินเล่นนะ ถ้าเสียงมันดังหรือว่าเสียงมันเบาก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะคือพี่ไม่รู้ว่า ระดับเสียงอะมันเป็นยังไงบ้างนะ เออ แต่บางครั้งนะแม่งมันก็กระตุกอะไรชิบหายเลยเนาะคือเครื่องพี่ก็ไม่ได้แรงแบบ สามารถ stream เกมได้แบบลื่นๆเนาะก็แบบกระตุกอ่ะ เออ อ่าฮะ คือ stream มันไม่ได้กระตุกนะแต่ตัวเกมอ่ะมันกระตุกเว้ย ก็เลยแบบโอ้นะ ก็อยากได้คอมใหม่แต่มันไม่ได้สักทีนะ เอากระตุกอีกแล้ว ทุกคนอาจจะลืมรู้ความกระตุกของเครื่องพี่นะคือเวลา เล่นกระตุกอ่ะเออมันจะไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่คือมันไม่ราบรื่นอ่ะมันแบบ ติดติดขัดอ่ะเออนะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่เนาะสวัสดีคนดูทั้งสามคนกันด้วยจ้า สวัสดีสวัสดีสวัสดี อ่าฮะ ว้าวตรงนี้มีธนูหล่น อยากกระตุกดิ เนี่ยกระตุกอีกแล้วว่ะโอ้อะไรวะ แหม่งเอ้ย อ่าทุกคนดูฮะความกระตุกนี้มันอะไร เจอฆาตกรก็ฆ่าไม่ได้สักทีนะฮะ อ่าเอาเข้าไป ทุกคนก็จะรู้สึกนะฮะสำหรับคนที่กระตุกนะแล้วแบบ เป็นอย่างเงี้ยเออนะ มันรู้สึกว่า เอ้า การเชื่อมต่อหลุดอีกแล้วเออนะ เล่นด้วยนะไหมพี่ได้ครับผมเล่นได้ ไม่ห้ามอยู่แล้วฮะ กระตุก กระตุกกระตุกกระตุก โอ้โหโคตรกระตุกเลยฮะ โอเค มาหนึ่งฮะคือ stream โคตรกระตุกเลยนะ stream กระตุกมาก เออ โอเค Hypixel นะพี่ อ่าตาม อ่าทันใจคนดูฮะ Hypixel ฮะแม่ต้องออกเข้าใหม่อีกแล้ว อ่าฮะ อ่า Hypixel ฮะ <laughs> แต่ขี้เกียจไปแก้หน้าปกคลิปอะไรแบบนี้เนาะคือแบบ หน้าปกคลิปมันเป็นเซ็กซี่ไงอันนี้ Hypixel อ๋อ เนี่ยแล้วมันกระตุกอะไรวะเนี่ยเออ งง อ่าฮะ Murder เนี่ย Murder เราก็อยู่ใน Murder อยู่แล้วนี่หว่า แบบ Murder Classic พอ ปึ๊บ โอเค จอย ว้าว ถ้า stream กระตุกหรืออะไรก็บอกกันด้วยนะ คือ แยกให้ออกนะ stream กระตุกกับเกมกระตุกนะ คือ ถ้าพี่เล่นแล้วมันกระตุกก็คือเกมกระตุกนั่นเอง แต่ถ้าพี่แต่ถ้าแบบพี่ไม่กระตุกแต่ แบบ stream มันกระตุกอะไรแบบนี้ก็บอกกันด้วยเนาะเออ เอาเซ็กซี่ก็ได้อ่า ให้ Hypixel ตานี้ตาเดียวพออ่ะ แหม โอเค ใครแหมใครคือ Murder มีการพิมพ์บอกกันด้วยว่าฉันคือ Murder ว้าว อืม เดี๋ยวไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคฮะชื่อ Mario Block อ่ะ Mario Mario Block อะไรไม่รู้ฮะรู้สึกว่าเราจะเจอฆาตกรนะฮะ เราต้องหนีนะไม่หนีไม่ได้นะเออ ปึ๊บ อ่าเราตายฮะโอเคเราจะได้ออกจากเซิร์ฟนะฮะอ่า ออกจากเซิร์ฟอย่างรวดเร็ว เอ่อปึ๊บโอเค พอมันต้อง login ไง อ่า โอเคเข้ามาในเซิร์ฟเซ็กซินเนาะ โอเคสอนรหัสอะไรเรียบร้อย ปึ๊บ มา murder อีก murder ในเซ็กซินนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อเห็นชื่อแล้วฮะโอเคเห็นแล้วว้าวสุดยอดไปเลย ว้าวดูน่าสิฮะโอเคเริ่ม เอา production กำลังจะเริ่มฮะ สวัสดีคนดูทั้งสี่คนกันด้วยฮะใครที่เข้ามาใหม่นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะหรือว่าคนเดิมนะก็ช่วยบอกคนดูด้วยนะเออไปละ ไปกันนะ เดินไปเรื่อยอ่ะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้ what เดี๋ยว นี่พี่ไม่ใช่ murder นะ โอ้โหยิงสมันเลย โอเค นะ ฮีโร่แม่ง ไอ detective ก็ยิงพี่ส่วนไอ ฮีโร่ก็ยิงถูกอืม very good อ่า mountain นะ โอเค ความฝันได้เป็นจริงงั้นแล้วงั้นเหรอไอ้ความฝันได้เป็นจริงแล้ว ฉันคือ innocent ฮะว้าว สุดยอดไปเลย ว้าวให้ตายเซ่ มันเจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมเพื่อน เออมันเจ๋งสุดๆไปเลย โห ทำไรอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะ วันนี้ โอ้โห กระตุกอะไรตอนนี้ฮะ อยากกระตุกเซ่ เมื่อกี้คนคนคนมันบักอะปิ้ว เออตีแม่ง โอ้โหธนูเต็มเอือกตาย แต่ ธนูเต็ม โอเค ครับมือเลย ครับเมื่อเออไอ้เมื่อกี้ตอนนั้นคือทับ leave murder โอเคต้อง murder leave เนาะเออ อ่ะเรือ มาเป็นเรือเลย โอเค ต่อฮะ ว้าวว้าวว้าว ปึ๊บ โอเคเป็น murder อีกแล้วนะ สวัสดีคนดูทั้งสี่คนกันด้วยเนาะอืม สามารถเข้ามาเล่นกันได้ฮะไม่ห้ามนะไม่ห้ามเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว Oh my gosh <coughs> โอเค เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ฮะ ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลย เนาะ ผมไปด้วยเจ้าขอนไม้ฮะ เจ้า wooden plank ปุ๊บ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  ไอ้ทำไมไอ้ skin นี้เยอะจังเลย เมื่อกี้ตีแบบ แนบเนียน ปิ้ว เอา ไม่ไปด้วย เอาโดนด้วยเว้ยโอ้สุดยอด เอาโดนนะ ไม่อยากเชื่อว่าปลาดาบเดินด้วย คือแบบ มันเป็นอะไรที่วิเศษมากเลย นะ อ่าไม่โดนด้วย ว่านะว้าว อ่าตายไปนะ โอ้โห โอเค สตีฟคุง ซิมมาโล ปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะ ไหวตก <laughs> หนานี้ เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่า เราเป็นพวกเดียวกันเนาะเออเหลืออีกสี่คน พวกนั้นมันอยู่มันหายไปไหนกัน โอเค ปี ไม่โดนนะ โอเค จับว่าเด่นฮะ โอ้เจ้าจะไปไหนกันเหรอ เฮ้ยเหลืออีกสองนาทีหนึ่งนาที โอ้ my gosh นั่งไงฉันเจอมนุษย์แตงโมแล้ว ว้าว โอ้ตกใจฮะเพื่อน ว่าไงเราเจออีกคนนึงฮะ ว้าว เหลืออีกสองคนฮะ แหวสองคน สองคนสองคนสองคน โอเคคงไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกมั้ง ไอ้ ใกล้หมดเวลาแล้วโอ้ my gosh ทำไมสตรีมมันถึงรอดตายได้อย่างนี้ ปึ๊บ เก็บของ ยังไงสตีฟ ฉันเจอสตีฟแล้ว นะ ปี ดาบ ดาบ นำขึ้นสู่ปุ๊บปุ๊บอันนี้สวยฮะยิงกันเองซะด้วย <laughs> แม่ยิงกันเองซะด้วย ขอบคุณจ้าซอมบี้ซอมบี้โดนยิงเห็นธนูเมื่อกี้ไหมซอมบี้โดนยิง <laughs> โอเค มาใหม่ครับ สวัสดีกันด้วยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะถ้ามาใหม่นะ แล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพี่มีอยู่จริงนะ เออ สวัสดีเพื่อนสวัสดีซอมบี้ที่ถูกกลั่นแกล้งนะ ที่กลั่นแกล้งคือไม่ได้กลั่นแกล้งซอมบี้เดินตัดหน้าแล้วก็โดนยิงตายแค่นั้นแหละครับ อืม ว้าวสุดยอดไปเลย ปึ๊บปึ๊บเราเป็น innocent นะจงเชื่อใจพี่ ถ้าไม่เชื่อใจ ก็บอกกันด้วย พี่จะได้ไม่คบหา ว้าว วันนี้มนุษย์ต่างมือนะฮะ เวล ตั้งโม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 มาสุขใจนะ ว้าว อ่าฮะโอเคเดินไปเรื่อยๆฮะ สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะฮะเราไม่กัดนะฮะอ่าเล่นได้ฮะอยากเล่นอะไรเล่นเลยนะว่ายดาบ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  วู้สวยฮะสวยพี่สวย น่าเสียดายจังที่เจ้ามียิงไม่โดนเนาะเออ อ่า โอเคเวลแปดสิบสองเธอนะฮะ อือฮึ อ่าไลไลบรารีอีกครั้งฮะ ว้าวไลบรารีสอง โอเค อ่า รอกันต่อไปฮะ โอ้กระตุกอ่ะ สวัสดีคนดูทั้งสามคนกันด้วยเนาะ อยู่ในช่วงภาวะกระตุกเนาะ เออ เกมกระตุกเนี่ย เครื่องพี่มันกระตุก อ่า เพราะมันทั้ง stream เปิดทั้งอะไรก็ไม่รู้ เปิดทั้ง โอ บี เอส เออ stream เออ สารพัดอะ เออ ขนาดเปิดนิดเดียวอะ ก็กระตุกเลย เนาะ เอาเรามาค้างอะไรวะนี่ โอเค ทำไมคนเข้าห้องน้อยจังเลย เราเวล ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีคนดูทั้งสี่คนกันด้วยนะ กดเอาไม่ข้ามนะฮะ โอเค สี่คน เข้ามาเร่งกันได้เลยนะ พิมพ์แชทกันได้ฮะ ไม่ ห้ามนะ เออ ไม่ห้าม ไม่ห้าม อืม ถ้าห้ามพี่คงปิดแชทไปนานแล้ว <laughs> โอเค เกมจะเริ่มแล้ว โอเค เป็น Innocent เนาะ You are innocent เนี่ย innocent โอเค I am innocent เข้าใจบอ innocent นะ ปึ๊บปึ๊บ เดินไปเรื่อยๆฮะ เราใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายฮะ เดินไปเรื่อยๆ อ่า หวัดดีเพื่อน ไม่มีใครตามหลังเรามาใช่ไหม เราเดินขึ้นบันไดลงนะฮะ อ่า บัดดี้ บักเหลือง บักเหลืองเป็นอยู่หวะ อู้ อู้แล้วจะจะจะอะไรเนี่ย ว่ายแล้วทำไมไปฆ่าฉัน อ่าฮะ ไม่มีใครตามหลังฉันมาใช่ไหมเรียนรู้ไอ้เป็ดเป็นนะฮะ ไอ้ตัวสีเหลืองอะ มันคือตัวอะไรไม่รู้ เออ เออ ที่รู้ตัวเหลืองเป็นนะ ระวังกันด้วย อ่าเดินขึ้นไป นะ สวัสดีแตงโม สวัสดี หนังเออไม่รู้ว่าไม่อยากกะเข้าใกล้ใครเลยเนาะ เออ เดินออกห่างละไปละ ปึ๊บปึ๊บ ว้าว you are now level ตอนนี้คนเลเวลแปดสิบสามนะฮะ อือ อ้าวค้างเลยฮะ no responding เลยนะ very good โอเคสวัสดีคนดูทั้งสามคนกันด้วยจ้าอ่าแล้วก็บอกว่าหลุดอีกแล้วนะ เป็นอะไรไม่รู้นะ ถ้าหลุดบ่อยก็ขออภัยด้วย โอเค อ่าค้างเลยฮะแม้กระทั่ง โอ บี เอส ก็ยังจะค้างตามเขานะฮะ เออเบื่อฮะ ผมเชื่อครับว่าทุกคนก็ต้องเบื่อแบบการค้างนะ เออ โอเค อ่าเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับความกระตุก อยากได้เอ้ยเดี๋ยว อยากได้ข้างใหม่โอเออ เพราะข้างนี้โคตรกระตุกเลยนี่ โอเค เริ่ม murder ตอนนี้ ไปกันเลยดีกว่านี่ โอเค production นี่ เข้าไปได้เลยนี่ โอเค เริ่มฮะ innocent นะฮะ ทุกคนต้องจำไว้นะว่าพี่คือ innocent นะ innocent นี่ โอเค เดินไปเรื่อยๆฮะ ไม่รีบไม่รีบ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่ถึงเอา อ่า subscribe ออกเนาะ เออ คือแบบนะ พอดีว่าเว็บ subscribe มันมีปัญหาก็เลยแบบเอาออกดีกว่า เออ เพราะมันใช้ลำบากนะวันนี้ ใครเป็นวะ โอเค คือที่รู้ตัวสีดำเนาะ ตัวสีดำเป็น ใครอยากจะสนับสนุนอะไรหรืออะไรโดเนทอะไรมาได้หมดฮะ ไม่ห้าม แล้วแต่ความสมัครใจ ใช่ไหม โอ้โห ไม่อยากอยู่เลยนะ ว้าฮ่าฮ่า Oh my gosh Oh my gosh เขาตามหลังมาแล้วนี่ ปิ๊บปิ๊บ สวัสดีเพื่อน ดูนั่นฮะ เขาที่ด่านนะฮะ โอเค ปิ้ว ไม่โดนนะฮะ ว้าว สุดยอดไปเลย โอเค ตามเก็บใหม่ฮะ อะไรแหม เหลืออีกสี่คนฮะ เขาจะยิงโดนหรือไม่ฮะ ไม่โดนนะฮะ ว้าว โอเค เราต้องเสี่ยงเก็บทอง เพื่อยิงมอเตอร์ ปิ๊บ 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 โอเค ทองอีกอันเดียวฮะ อยากกระตุกสี เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เกมโคตรกระตุกเลย Oh my gosh เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ตายหรอกเออ เออน่าน่าน่าโอ้โห ดูความแรงดีครับ อ่ะ ค้าง ทุกคนจะเข้าใจฮะว่าพี่ตายแล้วนะฮะ อ่ะ เนี่ย อะไรวะเนี่ย เออ เกลียดเนาะ เออ เกลียดชิบหายเลย นี่คือมันกระตุกเว้ย แล้วก็เกมก็ค้าง แล้วเกมนี้ no responding เออ very good เออ นะ โอ้โห no responding ยาวเลย โอเค เดี๋ยว